สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับ คลิปนี้นะครับก็ตามที่สัญญานะครับ ขนมปังมันม่วงนะครับที่ผมทำนะครับไปให้พี่ๆบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัดระนองนะครับ ก็เลยจะนำสูตรนี้นะครับมาให้เพื่อนๆนะครับได้เอาไปทำต่อยอดกันนะครับ สูตรนี้เราผสมแป้งหัวเชื้อถังจงด้วยนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนะครับสูตรที่ทำผมทำสามสูตรนะแต่สูตรที่เขียนให้คือหนึ่งสูตร แป้งขนมปังน้ำตาลยีสต์ นะครับแล้วก็เกลือ ในนี้ก็จะเป็นถังจงนะครับใครทำถังจงไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับน้ำเย็นกับวิปปิ้งครีมนะครับใส่รวมกัน เนยจืดนะครับ ขั้นแรกนะครับใส่ของแห้งนะครับลงในโถผสมนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดเครื่องนะครับให้ส่วนผสมของแห้งเนี่ยกระจายตัวก่อน ให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวพอส่วนผสมของแห้งกระจายตัวก็ตามด้วยส่วนผสมของของเหลวนะครับ รวมถึงแป้งหัวเชื้อด้วยนะครับใส่รวมในขั้นตอนนี้เลย เครื่องนวดที่ผมใช้นะครับเป็นของ King Bakery นะครับ ตัว เค เอส แปด นะครับนวดได้แม็กซ์สุดแปดกิโลนะครับ ส่วนผสมของแห้งกับของเหลวจับตัวกันระดับนี้นะครับผมปรับความเร็วเป็นระดับกลาง ใส่ปรับความเร็วเป็นระดับกลางแล้วก็จะใส่ยีสต์ลงไปนะครับ พอใส่ยีสต์ลงไปผมจะนวดต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับให้ยีสต์กระจายตัว พอยีสต์กระจายตัวนะครับจากนั้นก็ตามด้วยเกลือ เราก็จะนวดต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเกลือเนี่ยซึมเข้าสู่ตัวแป้งโดจนหมด นะครับเวลาที่เราจับแป้งโดแล้วเราจะไม่รู้สึกถึงการเป็นเม็ดๆของเกลือนะครับ เกลือกระจายตัวหมดนะครับก็เช็คนะครับเช็คโดนิดนึงว่าแห้งไปไหมนะครับถ้าแห้งไปก็ค่อยๆเติมของเหลว นะครับแต่ถ้าได้แล้วนะครับก็เช็คโครงสร้าง นะเช็คโครงสร้าง อ่ะถ้าขาดประมาณนี้นะครับผมนวดต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาที เดี๋ยวพอ สองถึงสาม นาทีเราค่อยมาเช็คโครงสร้างอีกครั้งหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเราลองเช็คโครงสร้างดูใหม่นะครับ โอเคนะครับขึงฟิล์มได้ประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่เนยลงไปเลย นะครับ ถ้าใส่เนยไปตั้งแต่ตอนแรกๆเนี่ยนะครับก็ กว่าโดนะครับเขาจะรวมตัวหรือว่าสร้างโครงสร้างเนี่ยก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ผมเลยนิยมเอามาใส่ตอนที่ได้ฟิล์มสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อยใส่แล้วเราก็นวดต่ออีกไม่นานนะครับก็จะได้ฟิล์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอให้ได้ฟิล์มก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้นะครับโดก็เริ่มเนียนแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คฟิล์มดู อ่าได้ฟิล์มประมาณนี้นะครับ ผมโอเคแล้ว นะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่โต๊ะครับ โอเค ผมก็ตักใส่กล่องนะครับ แล้วก็ รวบนะครับ ให้เขาให้โดเขามีผิวตึง นะรวบ แผ่ออกนะครับ ให้มีความหนาเท่าๆกันเนาะ เวลาขึ้นจะได้สังเกตง่าย จากนั้นนะครับ ปิดฝาพักไว้อีก หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะครับ แล้วค่อยมาตัดแบ่ง อ่านี้นะครับ ไส้เนาะผมเตรียมไว้แล้ว สูตรนะครับ ไส้ผมเคยทำให้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่ง ก็จะปั้นเป็นก้อน สามสิบถึงสามสิบห้า กรัม แล้วก็เตรียมผงมันม่วงสำหรับคลุกหน้าเอาไว้นะครับ โรยแป้งกันติด ใส่แป้งแป้งโดมานะครับ วันนี้เราจะ พูฟหกสิบ แล้วก็ขึ้นรูปจริงเลยนะครับ ผมทำนะครับทำประมาณหนึ่งร้อยชิ้นพอดีพอดี ตัดแบ่งแป้งโดนะครับ ผมจะตัดโดประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัม นะ อ่ะโอเค ตั้งพักไว้ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็ตบไล่อากาศออก พลิกกลับด้านนะครับ แผ่ออกนิดนึง แล้วก็วางไส้ลงไปนะครับ ห่อนะครับ แล้วก็พยายามเก็บปลายให้สนิทนะครับ ถ้าเราเก็บไม่สนิทเนี่ย เวลาที่เราอบไปนะครับ ก้นหรือว่าปลายเขาก็จะเด้งขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะคลุกด้วยผงมันม่วงนะครับ ก็คลุกไปเลยเต็มๆนะครับ ตบตบตบนิดนึงให้สีนะครับ หรือเนียนเท่าๆกันเนาะ วางพักไว้บนถาดนะครับ ตบไล่อากาศ ใส่มันม่วงลงไป เราจะทำจนครบนะครับ แล้วก็จะคลุมหน้าพักไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที แต่เดี๋ยวพอผ่านไปสัก ยี่สิบ นาที ผมก็จะวอร์มเตาอบนะครับ ไฟประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา อ่านี้นะครับ <coughs> ครบเวลาแล้วนะครับ ก็ ลองดูซิ สีสันก็โอเคนะครับ สีอาจจะ drop ลงไปนิดนึงเนาะไม่เป็นไรครับ เอาขนมปังเข้าอบนะครับ อบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ไฟที่ใช้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเรามาดูกัน อ่า นี้อบเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ถ่ายให้ดูตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าในเตานะครับยังอบอีกนะครับ เพราะว่าอบประมาณ ร้อย ชิ้นนะครับ ก็ feedback นะครับ หลังจากเอาไปให้พี่ๆนะครับ พี่ๆเขาก็บอกว่าขนมปังอร่อยมากนะครับ แค่นี้คนทำก็มีความสุขแล้วครับ อันนี้ผม ลองชิมดูนะครับ แป้งก็จะนุ่มมากนะครับ ไส้นี่ควันยังขึ้นอยู่เลย โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ